สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับผมจะนำข่าวเกี่ยวกับการสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและกลุ่มปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ รวมถึงทหารกะเหรี่ยง KNLA ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงและในรัฐมอญนะครับ ผมจะนำข่าวเกี่ยวกับการสู้รบทั้งหมดนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง ซึ่งเรือปืนใหญ่ของทหารพม่านะครับได้มีการยิงถล่มใส่หมู่บ้านหลังจากทางฝ่ายทหารกะเหรี่ยง KNLA และกลุ่มปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ สามารถยึดได้นะครับโรงพักตำรวจพม่าแห่งหนึ่งในรัฐมอญ เกี่ยวกับสงครามในรัฐกะเหรี่ยงนะครับได้กระเทือนชุมชนรัฐมอญในหมอลำแมงกระสุนปืนใหญ่จากเรือปืนของกองทัพพม่าได้ตกใส่หมู่บ้านมอญนะครับในเมืองใจมาลอ จากแรงระเบิดทำให้เกิดไฟไหม้เผาบ้านเรือนของประชาชนวอดเกือบทั้งหมดทั้งหมู่บ้านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเมื่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับกระสุนปืนใหญ่จำนวนหนึ่ง ซึ่งถูกยิงมาจากเรือรบของกองทัพพม่าที่ลอยลำอยู่ในแม่น้ำจายนะครับได้ไปตกใส่ในหมู่บ้านธรรมศาสตร์ ในเมืองใจมาลอจังหวัดมอละแมงในรัฐมอญนะครับแรงระเบิดกระสุนปืนใหญ่ของทหารพม่า ทำให้บ้านหลายหลังนะครับเกิดเพลิงไหม้ถูกไฟไหม้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก หมู่บ้านธรรมศาสตร์นะครับเป็นชุมชนชาวมอญนะครับที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำจายซึ่งเป็นลำน้ำสาขาสายหนึ่งของแม่น้ำสาละวินนะครับก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลในอ่าวมอตมะนะครับ และเป็นแม่น้ำที่ถูกใช้เป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างรัฐกะเหรี่ยงและรัฐมอญติดต่อกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับชาวบ้านส่วนใหญ่ของหมู่บ้านธรรมศาสตร์ได้พากันอพยพออกนอกพื้นที่เพื่อหนีภัยสงครามจากการสู้รบระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA และกองกำลังกลุ่มติดอาวุธหรือ พี ดี เอฟ ในพื้นที่รอบนอกนะครับทำให้ภายในหมู่บ้านนะครับมีคนหลงเหลืออยู่ไม่มากนะครับ หลังจากเกิดเพลิงไหม้นะครับจากกระสุนปืนใหญ่ที่ถูกยิงไปตกในหมู่บ้านแล้ว ทำให้การดับเพลิงในหมู่บ้านเปลี่ยนไปด้วยความล่าช้านะครับจำนวนรถดับเพลิงในหมู่บ้านก็มีไม่เพียงพอและรถดับเพลิงจากตัวเมืองมอละแมงที่ชาวบ้านลองขอความช่วยเหลือไปนะครับก็เดินทางมาไม่ทัน ชาวบ้านในพื้นที่ที่เหลืออยู่ก็ได้ช่วยกันดับไฟแบบตามมีตามเกิดนะครับแต่ว่าเปลวไฟกลับแพร่ลามออกไปอย่างรวดเร็วนะครับกินบริเวณกว้างจนชาวบ้านรับมือไม่ไหวนะครับ มีรายงานว่าตั้งแต่เริ่มไฟไหม้เวลา สิบหกนาฬิกาจนกระทั่ง สิบเก้านาฬิกาตลอดเวลา สาม ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ จนถึงมาในช่วงดึกนะครับ เมื่อรถดับเพลิงจากมอละแมงเดินทางมาถึงในพื้นที่สถานการณ์ในตัวเมืองจึงค่อยๆคลี่คลายลงและสามารถดับไฟได้ในเวลาต่อมานะครับ ถึงมาในช่วงเวลาตอนเช้านะครับ ทางสื่อของรัฐมอญและรัฐกะเหรี่ยงรายงานตรงกันว่าแรงเพลิงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ได้เผาผลาญบ้านเรือนของชาวบ้านจากหมู่บ้านธรรมศาสตร์จนเสียหายไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไฟไหม้ไปเกือบทั้งหมดนะครับ จากการยิงระเบิดมาตกใส่ในหมู่บ้านครั้งนี้ไม่ใช่การยิงพลาดนะครับ แต่ว่าเป็นความตั้งใจของฝ่ายทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ เมื่อในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าทางฝ่ายทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ส่วนหนึ่งนะครับ ได้สนที่กำลังพลกับกลุ่ม พี ดี เอฟ ร่วมกันปลุกโจมตีและสามารถยึดได้สถานีตำรวจของทหารพม่าในเมืองกอแปงนะครับ ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านธรรมศาสตร์ขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไม่ไกลมากนักนะครับ ทางกองทัพพม่านะครับ จึงได้เสริมกำลังพลเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะยึดพื้นที่คืนนะครับ โดยทางฝ่ายทหารพม่านั้นนะครับ มีการใช้เรือรบนะครับ ยิงอาวุธหนักปูพรมนะครับ เพื่อเปิดทาง แต่ว่ากระสุนจำนวนหนึ่งได้ผลัดตกลงไปในหมู่บ้านธรรมศาสตร์ดังกล่าว จนเกิดให้ไฟไหม้นะครับ แต่ก็มันไม่พลาดนะครับ ฝ่ายทหารพม่าตั้งใจตามที่ผมได้กล่าวมานะครับ เพราะว่าการกระทำแบบนี้ไม่ใช่แค่เพียงที่นี้ที่เดียวนะครับ ที่ไหนก็ตามที่มีการสู้รบฝ่ายทหารพม่านั้นจะมีการยิงกระสุนปืนใหญ่เข้าไปนะครับ ไม่เกรงใจเลยว่าในพื้นที่จะมีชาวบ้านอยู่หรือไม่ ไม่เกรงใจเลยว่าในพื้นที่ดังกล่าวเป็นชุมชนบ้านเรือนของชาวบ้านอาศัยอยู่หรือไม่ อันนี้คือการกระทำของทหารพม่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ